สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยซักผ้าสองรอบมื้อเช้านี่ข่อยเห็นแดดออกบ่เทื่อนี่ข่อยซักผ้าแล้วมันก็ครึ้ม <laughs> ข่อยซักผ้าแล้วมันก็ครึ้มมื้อนี้บัดนี้ข่อยอันเที่ยวสองข่อยเห็นแดดมันออกอีกข่อยก็ซักผ้ารอบสองมื้อนี้มันก็ครึ้มอีกบัดนี้มันก็แดดออกอีกพี่น้อง
Hey dudes.
อืม raining or sunshine
Well, at the moment it's beautiful weather.
เออเบิ่งพี่น้อง <laughs> มันก็แดดฮุบแดดออกอยู่ข่อยก็จักสิตัดสินใจจั่งใดข่อยก็เอาเพราะว่าท้องฟ้ามันเป็นอึมครึมอะนะพี่น้องท้องฟ้ามันเป็นอึมครึมอึมครึมอยู่ข่อยก็เลยสิเฮ็ดจั่งใดดีคันข่อยเอาออกมาตากข้างนอกมันสิแห้งให้ข่อยบ่นั่นน่ะเบิ่ง คัด
But then the clouds over there look really dark.
เออเบิ่งท้องฟ้ามันเกินกับมืดจั่งซี้เนาะพี่น้องข่อยก็เลยบ่รู้สิติตัดสิอู้ยดอกไม้โอ้ดอกไม้งามแรงพี่น้องโอ้ยหอมตั่วล่ะนี่แหมพี่น้องต้นอันต้นพลัมข่อยข่อยสิได้กินอยู่บ่จักปีนี้อ้อต้นพลัมไอ้หนึ่งสองสามสามสี่ต้นนี่ล่ะพี่น้องต้นพลัมโอ้ยอันนี้ delivery food over there Sainsbury บ่ข่อยฮู้ก็ตัดเป็นหญ้า cut again บ่แอนดี้
What's that?
Cut grass again บ่
I have to, yeah.
Why they long enough ฮะ
Oh, many things.
Are you cold?
The main idea is that if you keep the lawn low, then uh, keep on top of maintenance of weeds and
อืม
keep the
อืม Are you have corona virus yet?
grass. You?
I don't know. Yes?
No?
No พุ่นว่า <laughs> บ่มีอาการ no พุ่นว่าโอ้ยเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ่ได้ออกมาทางนอกหลายหลายพี่น้องเอ้ยอยู่แต่เรือนอันฝน ฝนอันไอ้ฝนครึ้มอะนะพี่น้องครึ้มจั่งซี้ล่ะมาเป็นตั้งแต่ตั้งแต่วันจันทร์พู้นที่ข้อยถ่ายวิดีโออาทิตย์ก่อนพาเด็กน้อยออกมาเตะฟุตบอลเนาะเบิ่งพี่น้องทางพี้ดอกไม้แหมเห็นบ่น้อต้นนี้แหมพี่น้องขาวจานพานอยู่นี่ขาวจานพานอยู่บ่รู้ว่าเจ้าเห็นบ่พี่น้องอันดอกเดียวกันล่ะกับอันนี้ อันนี้มันเป็นดอกพลัมสีคล้ายๆกันนะสีขาวอันนั้นก็เต็มต้นอยู่พี่น้องมันหั้งแนมบ่เห็นปานใดดอกมันมันสีขาวอะนะมันก็เลยบ่ค่อยชัดข้อยสิไปเบิ่งต้นอันนี้ข้อยข้อยสิพาไปเบิ่งต้นอันเชอร์รี่ข้อยสิเป็นจั่งใดตัดไปหลายรอบเลยหั้นเออสายไฟ <laughs> ก็ตัดอีกรอบนี่ก็สิเอาแบบบ่ต้องสาไอ้แบบสาดเอาอู้เบิ่งเบิ่งพี่น้องดอกมันกำลังตูมมันสิได้กินหน่วยอยู่บ่จักปีนี้เห็นไหมนี่ล่ะเนาะมาพามาเบิ่งบรรยากาศประเทศอังกฤษซื่อๆล่ะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวก็สิไปเว้าข่าวสู่ฟังข้อยไปทางในก่อนข้อยเริ่มหนาวแล้วมันแดดฮุบแล้วพี่น้องเบิ่งข้อยคือสิบ่เอามาตากข้างนอกหรอกคือแนมมื้อส่งแดดฮุบแล้ว เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวต้องไปคุยกันข้างในหนาวหนาวเบิ่งดอกไม้งามๆพี่น้องงามงาม <laughs> ดอกไม้สีม่วงโอ้ยตายตายแต่ตายแต่ตายไปข้างในดีกว่าถูกนะข้างในก็ว่ามันโรงงานซักผ้าอร่อยคนคนเขาก็ตั้งใจเรียนหนังสือมื้อนี้เป็นเรียนมื้อสุดท้ายใช่ไหมทิวเรียนวันสุดท้ายจะสีปิดเทอมเนาะฟังพระเทศน์ได้มื้อนี้อากาศอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฟังพระเทศน์ได้เนอะเออฟังพระเทศน์ไปนำวันนี้เนาะก็สิมาเว้าข่าวสู่ฟังนำพี่น้องมื้อนี้นะอุ้ยประเทศอังกฤษก็ได้คนติดคนติดเพิ่มขึ้นแบบหลายแห่งพี่น้องมื้อคืนนี่อันนี้เว้าถึงมื้อคืนนี่ สองหมื่นเก้า กว่าๆเนาะมื้อนี้ค่อยว่า สามหมื่น กว่าๆอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานนี่ตายห้าร้อยคนตายมื้อเดียวเด้พี่น้องห้าร้อยคนตอนนี้ยอดตายสะสมนั่น สองพัน กว่าพี่น้องถือว่าเป็นการตายที่หลายแห่งเนาะห้า ห้าร้อยคนมื้อนึงถือว่าหลายแห่งเด้พี่น้องสำหรับประเทศอังกฤษนี่เนาะมันก็ไล่ติดๆมาเรื่อยๆเนาะเติมตั้งแต่พันเติมร้อยหนึ่งสิบคนยี่สิบคือกันกับประเทศไทยบ้านเฮาล่ะแต่ว่าประเทศไทยบ้านเฮามันดีอย่างหนึ่งมันอากาศมันร้อนมันหมอมันก็เชื้อมันก็เชื้อไข้หวัดมันก็บ่ได้คือประเทศเมืองหนาวจังซี่เนาะพี่น้องแล้วก็ข่าวใหม่มามื้อเช้านี่ <laughs> ก็หาอ่านแต่ข่าวเลยตื่นเช้าขึ้นมาเนาะข่าวใหม่มามื้อเช้านี่เขาว่าประเทศจีนน่ะตัวเลขที่เขาเอามาโชว์นั้นมันบ่แม่นตัวเลขจริงจักแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องข้อยเขาอันเขียนมาแนวนี้ข้อยก็มาเว้าสู่ฟังซื่อๆนะเขาว่าตัวแรกที่เขาเขียนมา แปดหมื่น กว่าบ่แม่นตัวเลขที่จริงพี่น้องตัวเลขจริงๆมันหลายกว่าหั้นแต่ว่าเขาเขาบ่เอามาโชว์นะหรือว่าก็ไอ้ตัวเลขการติดเพิ่มก็บ่แม่นความจริงคือตัวเลขที่เขาโชว์นั่นบ่แม่นความจริงจักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้อันนี้อันยายสุพรรณฟังมาอีกเทื่อนึงเนาะอันเขาว่าบ่แม่นความจริงเพราะว่าอันเบิ่งจากยอดการตายที่เขาไปรับศพอะมื้อมื้อนึงเป็นหมื่นคนนั่นนะพี่น้องแต่ว่าอันเขาเขียนยอดตายนั่นอันมื้อละบ่จักคนเองสินะพี่น้องอ่าไปไปเข้าคิวรับศพนั่นแบบบ่แม่นน้อยๆนะตามตามที่เขาเขียนมาจังซั่นก็เลยมาเว้าสู่ฟังบัดนี้อายุเท็กซัสเนาะเขาก็เห็นคนเอเชียเขาก็สิรังเกียจบัดนี้เอ่อเขาก็สิรังเกียจฆ่าทิ่มพร้อม <laughs> เขาฆ่าพี่น้องผู้ใดอยู่ต่างประเทศกันแล้วระวังดีๆเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะบางประเทศเขาอาจจะอ่าอ่าพวกเหยียดไอ้คนเอเชียก็อาจสิมีอยู่จังซี่เนาะสำหรับหม้องข้อยอยู่ไอ้ข้อยก็เห็นคือกันพี่น้องแต่ก่อนนี่ก็บ่บ่มีหยังมันบ่มีโรคระบาดบ่มีหยังเขาก็ธรรมดาเนาะการใช้ชีวิตอิหยังก็ก็ธรรมดาเนาะหลังจากที่มันเกิดโรคระบาดข้อยไป อ่าช้อปปิ้งเนาะเกิดเหี้ยอิหยังจั่งซี้เขาก็อุ๊ยบ่เป็นตามาว่าเราก็มาว่าเราจั่งซี้นะพี่น้อง อ่าหลายๆอย่างตอนที่ข้อยเว้าสู่ฟังเนาะหลายๆอย่างอั่นเวลาข้อยไปเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้คือจั่งข้อยเฮ็ดอิหยังจั่งซี้บ่เป็นตามาว่าเราก็มาว่าเราจั่งซี้เนาะทั้งๆที่เราเป็นอ่าคือไปช้อปปิ้งทั้งๆที่เราเป็นลูกค้าเขาบ่น่าสิมาว่าจั่งซี้นะอ่าผัวอ่าผัวข้อยก็ว่าอยู่ว่าเอ้าเขาบ่น่าสิมาว่าเธอจั่งซี้เพิ่นก็บ่ค่อยอั่นแบบว่าเพิ่นว่าข้อยนี่เป็นอันอันอิหยังล่ะเป็น Buddha น่ะนะพี่น้องแบบว่าอั่นให้อภัยเขาซุอย่างเวลาเขามาเว้าหยังบ่ดีก็ให้อภัยจั่งซี้เลาก็เลยบ่อยากไปต่อล้อต่อเถียงเลาก็ปล่อยผ่านจั่งซี้นะเขาข้อยก็ปล่อยผ่านอยู่แล้วข้อยบ่ได้หัวซาน่ะนะพี่น้องแต่ว่ามันมีอีหลีบ่หลังจากที่มันเกิดโรคระบาดมันมีพี่น้องสำหรับคนอ่าแต่กี้เนาะตั้งแต่ช่วงช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาแบบว่าอ่าเป็นพวกวัยรุ่นนั่นล่ะแบบเห็นหน้าเป็นเอเชียเขาก็เลยมาตีจั่งซี้นะมีบ่มีอยู่เด้อพี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษอยู่แถวลอนดอนจั่งซี้เนาะนั่นล่ะก็ระวังดีๆเพราะว่ามันมันเหตุการณ์บ่ค่อยปกตินะพี่น้องเขาก็จะไปโทษว่าเป็นคนอ่ามาจากเอเชียเป็นคนมาจากจีนคือจั่งไอ้ไอ้อิหยังล่ะนายกของอ่าสหรัฐก็ว่าเป็นโรคอ่าไวรัสจีนอิหยังไวรัส China ไวรัสอิหยังจั่งซี้เนาะเขาก็ฟังแล้วเขาก็บ่ค่อยถูกใจปานใดเนาะเพราะว่ามันมันมีชื่ออยู่ก็บ่ไปเอิ้นชื่อจั่งซี้นะพี่น้องเนาะหั้นล่ะอ่าก็มาเว้าสู่ฟังเนาะมาเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะช่วงนี้เนาะ
Hi, darling.
ฮะอิหยังล่ะบาด
Anything to eat?
หิวข้าว Yes.
I've not eaten anything yet.
Yeah, okay, you want soup or something else?
Anything really.
เอา soup first then. <laughs> หิวข้าวพี่น้องโอ๊ยจะแม่นเนาะหาสู้เอ้ยหิวข้าวก็เมายากนะเมียหิวหยังอีกล่ะถ้าเฝ้าข้อยก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าข้อยว่าอุ้ยมาเฮ็ดวิดีโอก่อนจะข่าว <laughs> เฮ็ดวิดีโอก่อนจะข่าวมึงมันก็เที่ยวยุบเที่ยวแดดอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วเที่ยวยุบเที่ยวแดดอยู่ข้อยจักสิเฮ็ดจั่งใดดีข้อยซักผ้าไว้แล้วเด้นี่แล้วล่ะข้อยก็บ่ฮู้ว่าอุ้ยข้อยสิเอาไปอั่นข้อยสิเอาไปอั่นตากดีบ่ว่ามันสิแห้งข้อยบ่จั่งซี้เนาะเที่ยงล่ะแต่ข้อยสิบ่เอาอบดีกว่าพี่น้องข้อยสิอบเอาอันนี้ก็เป็นซุปพี่น้องซุปกระป๋องเนาะอันนี้เป็นซุปกระป๋องก็ซื้อมาแล้วก็มาเปิดฝาออกก็เป็นเอเละพี่น้องเป็นเอเละเฮาก็เทใส่ลงในหม้ออีกินอันนี้ล่ะพี่น้องมันง่ายดีข้อยสิคร้านเฮ็ดมันบ่ทันได้เที่ยงอะนะเฮาก็สิบโมงกว่าก็สิบโมงกว่าข้อยก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดปานใดข้อยเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดสิได้เฮ็ดให้เด็กน้อยกินนำจั่งซี้นะข้อยก็เลยอุ่นซุปพี่น้องบ่เป็นตากินดอกเป็นตาขี้เดียจ แต่ว่ารสชาติบางบางอันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องข้อยก็กินอยู่หน้าหนาวจั่งซี้ข้อยก็กินอยู่ใช่ล่ะก็อุ่นอุ่นให้มันอันอุ่นให้มันอุ่นมันร้อนน่ะนะพี่น้องแล้วก็เอาไปกินกับขนมปังแพแฮมซุปมันเป็นไอ้ถั่วถั่วอันถั่วลันเตานะพี่น้องถั่วลันเตาแล้วก็แฮมเนาะถั่วลันเตาแล้วก็แฮมมันก็เป็นเอเละจังซี้ไปที่บ่กินได้แนวนี้นะเพิ่นมาสิไปกินคุณนายแต่ละคนก็สิเลือกกินไปคนละแบบ อันละเนาะก็เป็นสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มื้อนี้อันข้อยก็ไปอ่านข่าวอีกเนาะเสพข่าวแหน่มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่เวลาอัน เวลาเขาเอาข่าวไปอ่านอยู่เมืองไทยนั่นเขาก็สิอ่านช้ากว่าที่ข้อยเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่า มื้อนี้เนาะมื้อคืนนี่ สองหมื่นเก้าพัน อาทิตย์ก่อนข้อยฮุกก็บ่เว้าให้ฟัง หมื่นเจ็ดพัน เนาะอันนี้ สองหมื่นเก้าพัน พี่น้องมื้อคืนนี่มื้อนี้ สามหมื่น แท้ๆบ่เหลือดอก บัดนี้อัน เขาก็ตระหนักเนาะว่าอุ้ยมันอาจสิ ภายในหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นี่มันสิติดหนักแฮง มันสิติดหนักแฮงแล้วก็คนสิติดหลายแล้วก็คนสิตายหลายภายในสองอาทิตย์นี่พี่น้องเขาก็มีมาตรการแบบเด็ดขาดนะบ่อยากให้คนติดเพิ่ม ก็คือผู้ใดออกไปทางนอก เขาก็สิ ออกไปซื้อกับข้าวได้อยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะออกไปมีมีอยู่เขตหนึ่งเนาะหมู่หมู่บ้านนี่มื้อเช้านี่เขาอ่านข่าวว่า อ่าเราพ่อใหญ่อันนั้นเราออกไปซื้อซื้อกับกับข้าวนะไปซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะนะพี่น้องประเทื่อนี่ อ่าเราผัดไปหม้องไกลน่ะนะโตซูเปอร์มาร์เก็ตไกลเขาก็ถามว่าแถวบ้านเธอก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตเธอมายังแถวนี้เขาก็เลยปรับพี่น้องเขาก็เลยปรับไปหกร้อยห้าสิบปอนด์ ไอ้หม้องนึงก็เป็นอ่าหกร้อยปอนด์หกร้อยห้าสิบปอนด์ แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าเขาสิปรับส่ำใดพี่น้อง เพราะว่าเขาแบบใช้มาตรการเด็ดขาดคือบ่ให้คนออกมาน่ะนะ ไอ้เขาก็เลยแบบปรับหลายๆมันจะสิบ่กล้าออกมาจังซี่นะปรับเขาก็ปรับจริงเลยพี่น้องอยู่นี่นะ บ่แม่นว่าอันปรับก็ต้องไปเสียเงินอีหลีน่ะนะ นั่นล่ะอันบัดนี้ อ่า อีหยังเนาะเขาว่าสิเว้าหยังเนาะให้ฟัง เดี๋ยวขอคิดก่อนจักบาท แล้วพี่น้องเขาก็ปรับเนาะเขาก็ปรับเขาก็อันใช้มาตรการแบบจริงๆจังๆกับ กับคนที่บ่เชื่อฟังอะนะมีคนบ่เชื่อฟังบ่ก็มีคือกันเด้พี่น้องบางคนก็หยาบก็มึนอีหลีเนาะ คือพ่อน้องเจสสิก้านี่ล่ะแบบว่าอันรถเนาะมันอยู่ซื่อๆหมายถึงว่าจอดรถมันจอดอยู่ซื่อๆมันก็ อ่าแบบเครื่องมันบ่ได้อันนั้นนะเครื่องมันบ่ได้แล่นว่าซั่นซะเราก็สิเอารถไปแล่นเนาะกลางคืน เอารถไปแล่นแล้วก็ให้ให้เครื่องมันทำงานว่าซั่นซะแล้วก็กลับมาซื่อๆซื่อมื้อคืนนี้เราก็ไปอยู่ แบบเอารถไปขี่ซื่อๆแล้วก็กลับมาจั่งซี้นะพี่น้องบ่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ่ได้หยังเพียงแต่ว่าเอารถให้มันไปแล่นให้มัน อ่าทำงานดีว่าซั่นซะ เราก็เอารถไปแล่นเมื่อคืนนี่คราวหนึ่งบ่ บัดนี้เราก็กลับมาแต่ว่าบ่ได้ไปช้อปปิ้งอิหยังดอกช่วงนี้ก็สิ ก็สิพยายามอยู่บ้านให้เพื่อชาติเนาะพี่น้องอยู่บ้านเพื่อชาติ อาการข้อยก็ อาการข้อยก็อันเป็นทรงๆทรวงๆพี่น้องเป็นทรงๆก็ประมาณว่ากลางคืนมาเนาะ กลางคืนมาข้อยสินอนเหงื่อแตกพี่น้องบ่แม่นหนะบ่แม่นร้อนเดะ แบบหนาวมีความรู้สึกว่าหนาวเวลาห่มผ้าเข้าไปก็ก็ก็หนาวบ่เมื่อขึ้นมาดึกๆก็เสื้อเปียกเบิดหลายมื้อละสี่ สามสี่ห้ามื้อละ ตั้งแต่ข้อยเว้าว่าข้อยติดพู้นล่ะพี่น้องแต่พอน้องเจสสิก้าเลายังบ่เชื่อเดะว่าเลาติด <laughs> <laughs> แบบอาการมันบ่ได้แสดงเนาะเป็นหยังคือฮู้ว่าติดเจสสิก้าก็จามแมทธิวก็จามจามเบิดซุคนแบบเป็นคล้ายๆเป็นหวัดเบิดซุคนน่ะนะพี่น้อง ข้อยก็ว่ามันน่าสิติดแต่ว่าอาจเชื้ออันมันมันไอ้เฮาร่างกายแข็งแรงมันอาจสิอาจสิเชื้อมันอาจสิบ่ คล้ายๆว่าเอ่อมันบ่แสดงอาการหลายปานใดเนาะมีมีอยู่ว่านเมื่อก่อนนี่แมทธิวว่าปวดหัวว่าซั่นโอ้ยมันก็ตื่นเต้นว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเราเขียนอาการไว้ซุคนเนาะว่าสุพรรณเป็นจังซี่เจสสิก้าเป็นจังซี่เพิ่นเป็นจังซี่เพิ่นเขียนไว้ว่า มื้อนี้แมทธิวบอกปวดหัวข้อยก็ฟ้าวเอายาพารามาให้แมทธิวกินเลยไปสองสองซองเป็นของเด็กน้อยนะ โอ้ยเพิ่นก็ตื่นเต้นเพราะว่าคันแมทธิวเป็นนี่สิสิยากเติบอยู่แมทธิวเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงแบบ อ่าระบบหายใจบ่ค่อยดีนะเนาะก็เลย ก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษมื้อน่ะเสี่ยวไปถามอย่างล่ะแมทธิวปวดหัวหรือบ่ก่อนสินอนก็ปวดหัวบ่จังซี่เนาะเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่พี่น้อง ก็ตื่นเต้นว่าซั่น ก็ย้านตัวเนาะเพราะว่าคันเป็นเด็กน้อยแล้วก็สิความ ความอดทนความอันมันสิน้อยลงสินะพี่น้อง นั่นล่ะแม่ย่าเพิ่นก็ขึ้นฮอดหลานเพิ่นพี่น้องแม่ย่าขึ้นฮอดหลานเพิ่นแฮงเพิ่นก็เลยพากันย่างมาสองเฒ่าเพิ่น <laughs> ย่างมาคุยกันอยู่หน้าประตูพี่น้องเข้ามาบ่ได้เนาะแบบคุยกันอยู่ไกลๆนะคุยกันอยู่ไกลๆว่ามา say hello อิหยังซี้เนาะ ก็มา say hello มาถามข่าวจั่งซั้นจั่งซี้คุยกันคราวหนึ่งเนาะบ่ได้คุยกันโดนนะแบบ ไอ้ ไอ้ผู้หนึ่งอยู่ประตูฝั่งนี้ผู้หนึ่งอยู่ประตูฝั่งนั้นเอิ้นคุยกันเนาะเพราะว่าเลาย่างออกกำลังกายมาฮอดพี้นะ บัดนี้ก็อยากหัว อ่าก็ระวังดีๆพี่น้องบ้านเรานั่นโอกาสติดมันก็บ่ค่อยส่ำเมืองนอกปานใดเนาะ อ่าคือจั่ง อดทนพี่น้องอดทนขอขอเป็นกำลังใจให้ซุคนเนาะเพราะว่า มันบ่ได้เป็นแต่เมืองไทยเรามันก็เป็นซุหม้องเนาะมันเป็นทุกประเทศทั่วโลกว่าซั่นซะ มันเป็นทั่วโลกเราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์เนาะผู้ใดก็ อ่าอดทนเอาพี่น้องไอ้คนเราก็เกิดมาแต่โตนั่นล่ะ ตายไปก็ตายไปแต่โตคือกันนั่นล่ะอดทนเอาว่าให้มันผ่านไปได้มันบ่แม่นมันบ่แม่นแต่เราผู้เดียวเราทุกคนก็เจอปัญหาคือกัน ปัญหาเราเจอปัญหาแล้วเราก็ต้องผ่านอ่าอุปสรรคไปในครั้งนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพี่น้องก็ส่ำว่าสง สงครามเนาะส่ำสงครามโลกครั้งที่สามนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทั่วโลกอะโลดเนาะเป็นทั่วโลกตายก็หลายป่วยก็หลายติดก็หลายเนาะ ตอนนี้อัน อังกฤษเขาก็สร้างสร้างไอ้ โรงพยาบาลชั่วคราวพี่น้องอยู่อยู่แถวลอนดอนเนาะเขาเอิ้น Nightingale Hotel ประมาณโอ้ย Hotel พุ่นน่ะ Hospital Nightingale Hospital เนาะเป็นเป็น hotel ซะจะได้ไปเที่ยวจั่งซี้เนาะ อ่าหม้องหั้นเขาก็สร้างขึ้นมาแบบเป็นโรงเลยพี่น้อง สี่พัน เตียงแล้วก็เขาก็ รับสมัครอาสาสมัครเนาะผู้ใดสิเป็นอาสาสมัคร เขาก็เปิดรับสมัครคนสิอ่ายอมเป็นเอ่อ volunteer เนาะ ไปช่วยว่าซั่นซะพี่น้องไปช่วยไอ้หมอช่วยพยาบาลดูแลคนป่วยจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็ได้เด้พี่น้องสองแสนพู้น บ่แม่นน้อยๆเด้เขารับสมัครคนก็ไปช่วยหลายๆเด้พวกเป็นพวกเป็นพยาบาลพวกอิหยังจั่งซี้นะเขาก็ไปช่วยกันนะ เขาก็รับสมัครแล้วเขาก็มีคนอ่าไปล่ะบัดนี้เขาไป train น่ะนะพี่น้องหมายถึงว่าเขาเป็นไอ้ รับสมัครแล้วเขาก็ไปสอน สอนคนที่สิไปไปช่วยนั่นสอนเขาให้ฝึก อ่าในการเป็นผู้ช่วยสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง ล่ะประเทศอังกฤษเขาเฮ็ดแนวนี้พี่น้องคล้ายๆกับอ่าประเทศจีนละมั้งข้อยก็บ่รู้ประเทศจีนปานใดเพราะว่าเขาข่าวเขาก็บ่ได้ออกมาแบบ ข่าวที่ประเทศจีนออกมาเนาะมันเป็นแหล่งกำเนิด มันบ่น่าสิจั่งใดล่ะ มันบ่น่าสิกักกันโรคได้นะมันตกไอ้ที่ได้ยินข่าวมาเขาว่า มันเป็นแค่อ่าตัวเลขบ่แม่นตัวเลขจริงว่าซั่นซะมันเป็นแค่ตัวเลขที่เขาสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วมันหลายกว่าหั้นเขาว่าแนวนี้เดะพี่น้องเขาว่าแนวจั่งซี้ข้อยก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะบัดห่าคนบ่ได้เบิ่งข่าวจั่งซี้นะบัดห่าคนอ่าลางคนเขาก็บ่ได้ไปติดตามข่าวอ่าพวกอันนี้เนาะแล้วก็นั่นล่ะพี่น้องก็หวังว่าเมืองเมืองไทยเราก็คือสิผ่านวิกฤตไปได้โดยสวัสดิภาพเนาะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เชื้อสิบ่รุนแรงกว่าประเทศอื่นหลายอยู่เนาะการดูแลประชากรของเขาก็คือคนไทยเราเนาะอ่ามีฮอดอสมคือคือมีหมอในหมู่บ้านแม่นบ่พี่น้อง มีหมอในหมู่บ้าน มีหมอในอั่นตำบล มีหมออิหยังหลายๆจั่งซี้เนาะมันก็มีหม้องคัดกรองหลายว่าเออคันมีหม้องสอบสวนโรคว่าซั้นซะอยู่นี่เขาบ่ได้สอบสวนเดะพี่น้อง คือข้อยเว้าให้ฟังเที่ยวก่อนนี่ล่ะว่าอ่าคนมาจากรับมาจากอิตาลีรับมาจากสเปน เขาก็บ่ได้มา test บ่ได้มาตรวจ พอบ่ได้มาตรวจแล้วมันก็บ่รู้ว่าไผติดบ่ติดจั่งซี้นะเขาก็ให้กักตัวอยู่บ้านอย่างเดียวเลยจั่งซี้นะพี่น้องบ่ได้มาอั่นว่าอั่นเธอต้องไปตรวจ เธอต้องรักษาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะอ่าบ่คือคนไทยเราว่าเออจะจะติดมาจากอั่นมาแต่เมืองนอกขี่รถคันใดคันใดคันใดมาอ่าพอขี่รถคันใดคันใดมามันก็เลยแบบรู้ว่าคนติดมาจากไสคนอาจจะติดมาจากไสมันก็เลยเป็นอิหยังที่เป็นตาควบคุมได้นะแนมเบิ่งมันเป็นตาเห็นผลแบบว่ามันเป็นตาควบคุมได้กว่ากว่าอยู่นี่นะพี่น้องอยู่นี่เขามาแต่คาราวานก็บ่มีไผไปตรวจออกมาจากสนามบินเฮดฮีโตฮีโตฮีโตก็บ่มีไผไปตรวจจั่งซี้เนาะอ่าก็แบบว่าคนสิโอกาสติดอยู่ประเทศอังกฤษน่ะมันสิหลายกว่าประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเราก็ถ้าตรวจสอบว่าจะมาแต่นี้เป็นอยู่นี่เป็นอยู่นี่อ่ามันคือสอบสวนโรคมันก็เลยเห็นน่ะนะพี่น้องมันก็เลยเห็นแบบคันสมมุติว่าหมู่บ้านนี่มีคนติดเขาก็ปิดหมู่บ้านเลยเนาะให้ให้บ่ต้องให้ออกมาจั่งซี้มันก็มีโอกาสสิแบบว่าสิควบคุมโรคได้ได้ดีกว่าเมืองนอกอยู่เดะข้อยว่าในในความเห็นส่วนตัวข้อยนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ส่ำนี่ล่ะมาเว้าม้อยหอยสังเว้าสู่กันฟังเนาะเว้าข่าวแจ้วๆแจ้วๆไปตามประสาข้อยนั่นล่ะพี่น้องอ่าข้อยก็บ่ได้มีเวลาไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายากแรงพี่น้องยากแรงช่วงนี้อ่ายากนำเด็กน้อยอยู่เรือนแหน่ยากนำมันเฮ็ดการบ้านแหน่จั่งซี้เนาะบ่แม่นว่าเขาให้มาแผ่นเดียวพี่น้องเขาให้มาบักหลายแผ่นหนึ่งของข้อยก็ได้เนาะแล้วก็อั่นเฮ็ดกับข้าวแหน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่มันสารพัดเนาะข้อยก็ว่า คันมีเวลาข่อยสิกลับไปตอบให้คอมเมนต์ให้อยู่เด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวน้อยใจเนาะ เอาละมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวอันคันมีกิจกรรมอีหยังเดี๋ยวก็สิคันได้เฮ็ดกิจกรรมกับเด็กน้อยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ